แม่ฮ่องสอน เมืองในสายหมอกที่ต้องมาเยือน ตื่นเช้าจิบชาร้อนๆท่ามกลางอากาศเย็นสบาย ชมพระอาทิตย์ขึ้นสาดแสงทองเหนือขุนเขา เดินเล่นหมู่บ้านรักไทย เสน่ห์วัฒนธรรม ชาวจีนยูนาน
น้อยขอคารวะ
ข้าจะคารวะเจ้า
เช่าชุดไหม
อืม มาแล้วต้องเช่าดิ
แวะคาเฟ่ชิคๆจิบกาแฟพร้อมวิวปัง สายชิลต้องมา สายธรรมชาติต้องหลงรัก พบกันในทริป 6 วัน 5 คืน ทริปนับถอยหลัง Countdown 2025 มุ่งสู่เหนือในตอนเที่ยวหมู่บ้านรักไทย ชาวยูนาน Day 4 นี่ก็เข้าสู่วันที่ 3 แล้วนะคะ ดูภาพบรรยากาศในตอน 6 โมงเช้า ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนมาพายเรือในเวลานี้ ซึ่งอากาศค่อนข้างจะหนาวมาก และชาวบ้านแถวนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็นชาวยูนาน ชาวบ้านที่นี่นะคะ ก็มีความเป็นกันเองและน่ารักมากค่ะ อากาศค่อนข้างจะหนาวมากนะ อุณหภูมิ 9 องศา ขนาดกันใส่เสื้อหนาว 3 ชั้นนะคะ ก็ยังรู้สึกหนาวอยู่เลยค่ะ ชาที่นี่คืออร่อยมากเลยนะคะ คือชอบมาก แล้วก็พอจิบไปเรื่อยๆ เพราะว่าอากาศมันหนาว ก็รู้สึกว่ามันอุ่นขึ้นมา อาจจะเป็นเพราะว่าความรู้สึกของเราเองหรือว่า คิดไปเองก็ไม่รู้นะคะ ไม่เคยจิบชาที่ไหนแล้วก็รู้สึกดีแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ เพราะว่าข้างหน้าคือวิวที่สวยแล้วยิ่งมีแสงกระทบมายังบนผิวน้ำก็จะเห็นว่าพระอาทิตย์เริ่มขึ้น และก็จะมีแสงระยิบระยับมากมายเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบเหมือน เวลาหยุดนิ่งไปสักพักหนึ่งเลย อยากบอกว่ารู้สึกดีมาก คือไม่เคยเห็นพระอาทิตย์ที่ไหนสวยขนาดนี้มาก่อน
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้า
เขาขายอะไรกันบ้าง
ที่นี่จะขายชากันเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจในพื้นเมือง จริงๆเรามีฟุตเยอะกว่านี้นะ แต่ว่า เราดันทำคลิปที่ถ่ายไป แล้วก็ รวมถึงมีเราอยู่ในเฟรมหายหมดเลย ก็น่าเสียดายนะคะที่กันอาจจะไม่ได้นั่งเรือหรือสวมชุด เพราะว่าเรือมันเต็มหมดเลยค่ะ ก็คือต้องรอรอบบ่ายทีเดียว ซึ่งเราอาจจะต้องใช้เวลาในการเดินทางไปยังจุดอื่น ซึ่งแค่ออกจากตัวที่หมู่บ้านรักไทยนั้นยังต้องใช้เวลาถึง 5 ชั่วโมง
ได้อยู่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 
แอบเสียใจนิดๆนะคะ เพราะว่าอุตส่าห์เดินทางมาถึงที่นี่แล้วก็ไม่ได้นั่งเรืออย่างที่คิดไว้ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าหนาวขนาดไหนก็ดูนี่ค่ะ
อะ แฮ่ดิแฮ่ แฮ่ ไม่ออก ไม่ออก
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น อันหนึ่งสองสาม ไม่ออก เออ เออทำไมมันไม่ออกวะตรงนั้นนะ ไง แฮ่ ไม่ออก
เนี่ย เช้าหนาวมาก จะเดินขึ้นไป
ไปเดินไป เออ อันนี้คอนเทนต์ให้เธอเลยนะ ไปเดินนะ
เราก็กำลังจะเดินขึ้นไปเพื่อไปรับประทานข้าวที่ทางที่พักจัดให้นะ ก็เดินขึ้นไกลอยู่นะ เพราะว่าเป็นบ้านหลังสุดท้ายเลย
อยากรู้ไหมคะว่าใส่เสื้อผ้ากี่ชั้น ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สามจริงๆมีอีกชั้นหนึ่งแต่ว่ามันจะตัวใหญ่ไปก็เลยเอาออก
นี่
เป็นไง ร้อนมาก
เป็นชาวดอยหนึ่งวันนะครับเด็กดอย
อืม ตรงนี้ไหม
ได้
เพราะว่าชอบแดด
อยู่เมืองจีน
หามากินข้าวกัน แล้วเปิดไงอ่ะวางไหนอะ
จะก็ย่อม สีที่สีมรกต น้องบอกเลยบอกว่า
แต่นั่นมันลึกตรงนั้นมันลึกเกินแล้วก็คนเลยบางที
แล้วฝรั่ง
อันนี้คือหน้า อันนี้คือหน้าผาหน้าผาสูงประสูงแล้วเซิร์ฟเลยแต่ว่าคนบางคนอะรังแต่ว่าเหมือนกัน
สูงมาก
เนาะ
ตอนที่พี่หนอมไปครั้งแรกคือเขาไม่ได้ปิด
ร้อน อันเนี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหกอ่ะ หกอ่ะ ไม่เป็นไรนะเอาใหม่ ห้ามชากาแฟนะคะ กินชาทุกวันเลยค่ะตอนนี้ เอาย่า
หมู่บ้านรักไทยเนี่ยคุ้มแล้ว
น่าจะเป็นเมนูที่เขากินกันประจำมั้ง อร่อยดี
จริงๆแล้วอ่ะ ของที่เนี่ยราคาปกติ แต่ที่กรุงเทพของมันแพงเลย แต่แก้วละ50
อันนี้กาแฟที่พี่ซื้อกี่บาท อเมริกาโน่ร้อนอ่ะ เมื่อกี้
40
40ถือว่าถูกนะเท่ากรุงเทพ
อเมริกาโน่เย็น50ใช่ โชว์หัวเถอะ <laughs>
โอ้กรอบจัง กรอบ ลองกินให้ดูดิแล้วมันกรอบแค่ไหน ได้ยินเสียงต้องให้ได้ยินเสียงด้วย เหมือนกันปะ กินนะ อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อย อร่อยกว่าในเมืองไทยเอ๊ะ ไม่ใช่อร่อยกว่ากรุงเทพนะ ที่จริงเหมือนของที่วราพรยังไม่สู้ไม่ได้เลย อืม เนี่ยคือน่าจะเป็นของจริง เขาขึ้นไปตรงต้นไม้ก็คือตรงไหนอะ ไว้เสียงไม่ได้เลย อ๋อไม่หิวไม่อิ่มเหรอ ไอ้สีดำๆคืออะไร
ไอ้ผักดอง
เป็นยังไงอ่ะอร่อยปะเอามาให้หนูนิดนึง
ไหน
แค่นั้นแหละมันเป็นยังไงอยากรู้เฉย ก็ ไม่ชอบนะ ถ้าไปกินก็ได้กินเหมือนกัน
จะถอนฟันไปด้วยอ่ะตายก็ตาย เหรอไหนแม่เป็นแม่เป็นกระต่าย ที่ไปเราค่ะ
อืม อร่อย นะอันนี้อร่อยกว่าเยอะมาก
I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything.
ว่าจะกินกาแฟไม่เอาละ ตาค้าง
นี่ไงกาแฟ
ไม่เอาอะ
ไม่อะตาค้างต้องขับรถนะ แล้วเนี่ยเขา ต้องเดินขึ้นไปชมดอกไม้ใบไม้เขาตรงไหน
ฮะ
งงอ่ะ คือมันไม่ใช่หน้ามัน
น้อยขอคารวะ
<laughs> ข้าจะคารวะเจ้า ชอบอันนี้มากเลย ชอบ ชอบอันนี้ กินของวราพรแล้วปะ เอาไปกินที่แบ่งให้น้องอ่ะ ก็แบบมันโหมันรสชาติแบบนี้เหรอ แต่พอมากินอย่างเงี้ยคือคนละแบบ
มันแล้วแต่ที่อาหารแต่ละที่ไม่เหมือนกันหรอก
อืม อืม
อาหารแต่ละเจ้าก็ไม่เหมือนกัน
อันนี้มันเหมือนแป้งละเอียดแต่ข้างนอกโคตรกรอบ
อยู่ที่คนทำอยู่ที่ที่
แป้งด้วยนะ เหมือนซาลาเปาเลยอะ เหมือนซาลาเปาแหละ แต่ว่ามันจะหวานน้อย หวานแบบ พอดีพอดี แต่มันเป็นแป้งขนมปัง
โอ้เช่าชุดไหม
ฮะอืม มาแล้วก็ต้องเช่าเลย
เดี๋ยวเก็บของเลยใช่ไหม
ไปแล้ว
เก็บของเลยขึ้นรถ แล้วก็
อืม
เอารถไปจอด
ก็ยอมเสีย30 บาท จริงๆมันไม่น่ามีค่าจอดรถเนาะ
มี
เนาะ
เขาเขียนเต็มแถบเลยว่ามีค่าจอดรถ
อ๋อ
ข้างๆก็เขียน
แค่เนี้ย อยู่แค่เนี้ย มันมีก็เสีย ต้นไม้จริงไหมเนี่ย ต้นจริง คุณพระ ต้นปลอมพี่นนท์ต้นจริงไม่ปลอม
ตั้งแต่เดินทางมาจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่นะสิ่งแรกที่กันรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือดอกไม้ไม่เหมือนกันสักที่คือที่เชียงใหม่คือเจอดอกไม้ป่าคือสวยมากพอมาแม่ฮ่องสอนก็ได้เจอดอกไม้ที่ไม่เหมือนที่เราเคยเจอในกรุงเทพนี่คือความแปลกใหม่
มันคือต้นอะไรอะอยากได้อะ ชอบมากเลยอะ อืม
สุดท้ายนะคะก็ไม่ได้ไปแต่งชุดชาวจีนอยู่นานนะเรามาคาเฟ่แทนเพราะเราต้องทำเวลาในการเดินทางไปยังที่หนึ่งที่ยังไม่บอกว่าคือที่ไหน
Who's walking around with me? And then she asks me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light.
เก็บบรรยากาศร้านไว้ก็คือชอบมากการแต่ง สไตล์มูจิหรือเปล่า
Is that you just don't realize how much I love you.
เร็วเจ้าที่
มันมืดอ่ะ
น่ารักถ่ายวีโอเหรอ
ใช่
น่ารักมากเลยอ่ะ
เริ่มรำคาญแล้ว
ถึงอะถึง
<laughs>
อะถึงอะถึงโยอ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะอะถึงอะถึงอ่ะอะถึงอะถึงอ่ะอะถึง อายะอายะ
แมวเซเลบ
คือเหมือนจะไปตบเพื่อนเอาดี
อืมอลิอลิ
เจอเพื่อนแล้วค่ะ เพื่อนมาอยู่ นั่งมองกัน เธอทำไมทำแบบนี้ อ้าวหนาวอีก กดได้เลยกดถ่ายได้เลย สวัสดี เงียบเงียบ อืม ไม่ ไม่
กลายเป็นคาเฟ่แมวไปละ
เนี่ย ยาวแบบ มาเล่นกับฉันก่อน ไอตัวนี้น่ารักจริง
เออให้คนอื่นเขาเล่นด้วย <laughs> ตัวเก่าดูตัวเก่ามอง
บอกว่ามึงโดนเหมือนกูแล้ว หอมแก้มมา บ๊ายบาย
<laughs> คุยกันแล้ว
ตัวนี้รักจังเลย อยากเอาเล่นด้วยหรือเปล่า ระวังน้ำนะคะ
เอาแล้ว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 
อ้าว เสร็จ
ถึงเวลาที่ต้องออกจากหมู่บ้านรักไทยแล้วนะคะ เป็นอีกวันที่รู้สึกว่าคุ้มค่ามากที่มาหมู่บ้านรักไทย นี่ ติมากินเลย ในแก้ว